อ่าโอเค สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีท่านผู้เจริญนะครับผม ผู้มากไปด้วยปัญญา คลิปนี้นะครับผม มา test กันดีกว่านะครับ กับอืม Increase Damage นะครับผม มันทำงานยังไงนะครับผม อันนี้เป็นการ test ของผมเองนะครับผม อ่า แต่ผมตามที่ผมเข้าใจนะ อ่า คือ test กับตัวอีลูเนี่ย เห็นผลง่ายดี แป๊บเดียวก็เห็นครับแป๊บแป๊บเดียวก็รู้แล้วนะครับผม ผมจะบอกประจำว่า Increase Damage อ่ะ มันจะเห็นผลกับพวก สายที่เข้าไปใช้ skill ใส่มันนะครับผม อ่า คราวเนี้ย มาดูกันว่ามา test กันโง่ๆเลยนะครับผมไม่ต้อง test อะไรกันมากมายนะครับผมไปกับสาวติมไปดูดันกันดีกว่าว่า การใช้งานยังไงนะครับผม อ่า ให้ดูกันนะครับว่าผมมี Illusion Flame มีผลกับตัวเองเมื่อโจมตีคือ Increase Damage สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับผม อ่า เห็นไหม เห็นไหม อันนี้จะเป็นท่า เอ่อ Increase Damage ยี่สิบ อ่า ท่าไอ้นี่ ของไอ้นี่ไม่ใช่ ไม่ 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 ไม่ตรง ไม่ตรงสาย ไม่ตรงสาย ทำไมผมถึงเลือกใช้ Illusion Flame นะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับผมว่า Illu skill จริงๆคือ Sovaken ถูกต้องไหม skill จริงๆคือ Sovaken อ่า แต่ แต่ว่า Illusion Flame เป็น เป็นของ อ่า อ่า อะไรนะ เอเล เอเลดิน แต่ Illusion Flame คือ skill เปิดของ MyFat ใช่ไหมครับผม อ่า นี่นะครับผม ผมถึงเลือกใช้ Illusion Flame นะครับผม ผมเคยรีวิวไปในคลิปแนะนำ Illu แหละ เห็นไหมครับ Illusion Flame ทำงานอัตโนมัติเมื่อใช้ Illusion Flame เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ใช้ Illusion Flame จะเห็นผลได้ง่ายกว่า Sovaken เพราะว่า Sovaken อ่ะมัน cooldown นาน ถูกต้องไหม เราเราใช้ MyFat มากกว่า เราใช้ MyFat มากกว่านะครับผม เพราะว่า Illusion Flame เป็น skill เปิดของ MyFat นะครับผม อ่า เราไปดูกันว่า test กันไงครับ การ test นะครับก็คือการง่ายๆก็คือ ผมจะใส่แค่ เอ่อ อาวุธไปนะครับผม อ่านะครับไม่เห็น อ่า ออฟล่างเป็นระยะนะครับผม ไม่ใช่ critical damage นะครับ เพราะฉะนั้น ออฟล่าง ถ้าเกิดติด critical damage ขึ้นมา damage เราจะขึ้นสูง เพราะฉะนั้น ออฟล่างจะไม่มีผลกับตรงนี้ เพราะว่าของผมเป็น อ่า ระยะ ถูกต้องไหม อ่า นะครับผม อ่า คราวนี้ อ่า วิธี test ก็ถอดประดับก่อนละกัน นะผมมีอะไรที่ มันตีแล้วมันจะเพิ่ม damage ไหม อันนี้อะไรเอ่ย อ่า อ๋อ ไม่เกี่ยวกันนะครับผม โซไม่เกี่ยวกัน อย่างเดียวนะครับผม อันนี้โจมตีไหม มีผลกับ ตัวเองเมื่อถูกโจมตี อ่า ไม่มีผล อ่า นี่นะ ถอดประดับนะครับผม ไป ลองดูกันนะครับผม เนี่ย test กับอีลูเนี่ย ผมว่ามันเห็นผลง่าย เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าปืนอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องมี increase เพราะว่าปืนมันไม่ใช่สายที่ปะทะเท่าไหร่นะครับผม สายที่ใช้ยิง skill increase จะเห็นผลก็ต่อเมื่อ skill ใช้ skill ไปโดนนะครับผม ปืนมันเป็นน้ำแข็งอ่ะ มันเป็นน้ำแข็งคือ ผมว่ามัน summon มันเป็น summon อ่ะ มันไม่ มันไม่ มันไม่จำเป็นเท่าไหร่อ่ะ อ่ะ มาให้ดูกันนะครับผม ใช้กระเสาตีมอะง่ายดีเพราะว่าดาอ่า damage มัน มันตายตัวใช่ไหม อ่า ให้ดูกันที่หนึ่ง skill นะครับ อันนี้ผมไม่มี skill อ่าไม่ติด boost ของ book มานะครับ เพราะผมถอดถอด book ไปเล่มหนึ่งมันจะ ไม่ไม่เห็นผลส่งผลนะครับผม มาดูกันนะครับผม อ่าผมจะใช้ upper uppercut ผมจะ damage ผมจะอยู่ประมาณ อ่าให้ดูกันนะครับ ให้ดูกันนิดๆ เท่าไหร่ ด้วยกี่ล้านนะสองล้านเหรอ อ่าสองล้านสอง สองล้านแปดสามล้าน อ่านะครับผมสองล้านแปดสามล้านนะครับผมตอนหนึ่งฮิตนะครับผมเฉลี่ยโดยเฉลี่ยนะครับผมคราวนี้ผมจะใช้ Illusion Flame ก็คือใช้ My Fat มันจะติด Increase สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะออฟที่กระทาผมติด สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหม อืม ใช้ปุ๊บ ปึ้มอ่านะครับผมเห็นไหมติดละ เพิ่มพลังโจมตีขั้นพื้นฐานเห็นไหมครับติดสิบวิ อ่าเห็นไหมครับนี่ติดแล้วนะ นี่ติดแล้วนะติดสิบวิเห็นไหมครับใช้ใช้ยังไงก็ติดครับเพราะว่าเป็น พอมันมันต้องใช้ให้โดนอ่ะมันถึงจะติด เพราะว่าโอกาสมันร้อยเปอร์เซ็นต์คือติดแน่นอนแค่ใช้ skill ให้โดนนะครับผมเนี่ยปุ๊บเนี่ยติด อ่าลบพอดี อ่าเพิ่มระยะโจมตีและระยะห่างการยิงอันนี้คือเพิ่มระยะ นะครับผม เนี่ยติดแล้ว อ่าคราวนี้ติดแล้ว คราวนี้เรา test กันที่ uppercut ถูกต้องไหม uppercut นะครับผม ก็ เดี๋ยวรอหมดก่อนแป๊บหนึ่งเมื่อกี้อยู่ที่สองล้านแปดใช่ไหมอ่าตบไฟแฟตปุ๊บ แล้วก็ uppercut เห็นไหมครับขึ้นสามล้านทุกคิดเลยนะครับผมเห็นไหม มันจะประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมพอติด increase เห็นไหมสามล้านหนึ่งสามล้านหนึ่งเห็นไหมครับสามล้านนะครับผมทั้งทั้งที่เนี่ยพอหมด increase แล้วปุ๊บ ปึ้มเห็นไหมครับอยู่สองล้านเก้านะครับผม นะครับผมเห็นไหม อ่าก็จะประมาณนี้นะครับกับ Increase Damage นะครับผมถึงบอกว่าไอสายที่เข้าไปตีเข้าไปเตะเข้าไปใช้ skill ใกล้ๆอ่ะ Increase Damage มันจะมีผลนะครับผมเห็นไหมเนี่ยที่นี่ผม test ให้ดูง่ายๆเลยกับเสาติมเนี่ยเห็นไหม บึ้มอ่าตบไปแล้วก็ อ่าสามล้านสองอ่าแล้วคราวนี้มาดูที่ Essence กันบ้าง Essence เป็น summon เอ่อ ทำไมติด Increase วะ เดี๋ยวนะ ฮะ ทำไม Essence ติด Increase วะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เกี่ยวนี่ อ๋อ อ๋อถึงว่า Essence ติด Increase เพราะ Essence มัน skill นี้มันมีผล อ๋อก็งงว่าทำไมประกอบไม่ติดอ๋อลืมไปมันติด Increase skill นี้ อยู่ที่ เอ่ออะไรนะแปดล้านเอ้ยแปดแปดหมื่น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 เก้าหมื่น นะครับผมแปดหมื่นเก้าหมื่น แล้วก็เกิดใส่ Increase เข้าไปอ่ะ ปึ๊บ Increase สิบเปอร์ เก้าหมื่นเจ็ดเอ้ยก็ไหนก็แรงขึ้นนะ summon ก็แรงขึ้นนี่ อ่า summon ก็แรงขึ้นเหรอ แต่ผมว่า summon มันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่อะ เห็นไหมมัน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 ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่อ่ะ ไม่เหมือนกับ skill อ่ะ ปึ๊บพอ uppercut ให้ติด increase เนี่ยสองล้านแปด สองล้านแปดเดี๋ยวนะปึ้ม เห็นไหมขึ้นสามล้านสามล้านสอง อ่ะประมาณเนี้ยครับกับ Increase Damage นะ มันเหมาะกับการสายที่แบบต้องเข้าไปตีใกล้ๆนะครับผม อ่า สำหรับ การทดลอง Increase Damage ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มันประโยชน์ของ Increase คืออีกอย่างหนึ่งคือ อ่า มันเอาไว้เจาะ Damage Resist ก็คือตัวไหนที่ Damage Resist สูงๆอ่ะ Increase มันไปหักล้างกันนะครับผม ประมาณนี้ ก็คือ Damage Resist ก็คือป้องกัน Increase Damage ก็คือโจมตีประมาณนี้นะครับ อาชีพใหม่ๆที่ rework มาเนี่ย Damage Resist จะขึ้นจะจะค่อนข้างเยอะเห็นไหมครับ ตัวนี้มี skill ใหม่มาเป็น Damage Resist สิบสามเปอร์เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น เราถ้าเกิดเรามี Increase Damage สิบสามเปอร์ Damage Resist สิบสามเปอร์ตรงนี้ก็จะ ก็จะไม่จะไม่เห็นผลเมื่อเราตีเขาประมาณนี้นะครับผม อ่า ถ้าเข้าใจสมัยก่อนก็คือ ไอ้ตัวเนี้ย Damage Resist อะ ถ้าเกิดเราทำให้มันร้อยเปอร์อะ เราจะโดน damage ที่หนึ่งเราจะโดนตี หนึ่งหนึ่งหนึ่งตลอดเวลานะครับผม แต่จะมีตัวช่วยในการตีเข้าก็คือ Increase Damage มันจะประมาณว่าหักล้างกันตรงเนี้ย นะครับผม อ่าจากที่ผมเข้าใจนะนี่จากที่ผมเข้าใจนะครับผมเนี่ยจากที่ผมเข้าใจ นะครับผม ตบ ไอแฟตเนี่ยสี่อ๋อนี่ติด fury อันนี้ติด fury ติด critical damage ขึ้นมานะครับ มันจะติดอย่างเงี้ยเนี่ยเพิ่มโจมตีขั้นพื้นฐานกด fury ก็ติดก็ติด increase มานะครับเห็นไหม เห็นป่ะประมาณนี้นะครับผมเนี่ย test กับอีลูเนี่ยผมว่ามันเห็นผลง่ายนะครับผมคลิปนี้ครับเป็นการทดลอง damage โง่ๆนะครับผมก็หวังว่า คงจะพอจะเข้าใจกันกับการทำงานของ Increase Damage นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ